สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้เรามาหาปลา อีกแล้วครับที่เดิมครับ วันนี้เราจะใช้จักรยานไฟฟ้าครับ ซึ่งสะดวกแล้วก็ประหยัดครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ไต้หวันยังไม่บังคับให้ผู้ขับขี่ต้องมีใบขับขี่ครับ ไปกันครับ เราจะไปที่ ชายทะเลที่เราเคยไป ครั้งที่แล้วครับ อาสิซันมาแล้วเหรอ อันนี้คือ คืออะไรไม่รู้เนี่ยโรงไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรม อ่านิคมอุตสาหกรรมต้าต้าเยี่ยน
ท่าเงียบท่าเงียบ
ครับข้างหน้าคือทะเลแล้วเนอะ นะครับเขาก็นั่นเขากำลังหาเขากำลังเขาทอดแหลอยอยู่นั่นไม่ถาเลยเนี่ย น้ำเยอะครับฝนเพิ่งฝนฝนหยุดตก นี่ครับไอเสียง ไอเสียง ผู้บ่าวเมืองแป้กำลังจะหวานกำลังจะทอดแหครับ ด้วยตั้งใจว่าวันนี้จะไม่ไม่เอาปลานิลครับ ที่ติดแหมาเราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ ที่เห็นมองเห็นอยู่นี่ห้าตัวครับครับ เอง อัพ วันนี้เราจะไม่กินปลานิลนะความตั้งใจของพี่เสียง ตั้งใจไปที่ปลากระพงปลากระบอก ปลาช่อนทะเลเออปลาช่อนลูกครึ่งนะเพราะตรงนี้เป็นน้ำกร่อยนะน้ำกร่อยน้ำกร่อยลูกครึ่ง เราตั้งใจจะไม่กินปลานิลครับเพราะปลานิลจริงหาหาง่ายมากครับ ถ้ากินปลานิลเนี่ยสองแหก็กินไม่หมดแล้ว ปลาช่อนใช่ไหม
ปลาดุกมันจะมาทำไมอ่ะ
ผมว่าน่าเป็นปลาช่อนจริงๆโอเคผมข้ามไปโน่นผมจะไปดู ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามมาหาฝั่งนี้ด้วย เดินขวาครับเดินขวาครับ จำได้ครับตรงนี้เราเคยนี่ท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 ี่เราไปงวดก่อนครับนี่ครับ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับ ไปเลยหาม มันมาหามเสีย ไม่ได้มาหามครับหาปลาครับจำได้ใช่ไหมครับเนี่ยวันนี้ที่เรามาเจอเสียงเรามาเจอเสียงที่นี่แหละครับเรามาเจอเสียงนี่แหละ
หางกับปลานิ่นบ่บ่
เสียงบอกเลยครับเสียงบอกเลยตอนนี้ ถ้าจะกินปลานิลเหรอ สาม ห้านาทีกินไม่หมด ฮะ อะไรปลาที่เราจับได้เราเก็บไว้ครับเราไว้ครับนี่ โอ้ หนึ่ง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 ช่อนครับหนึ่งช่อนเอ้ยหนึ่งดุกหนึ่งดุกดุกหรือช่อน เอ้ยช่อนครับช่อนครับช่อน โอเค เราจะเก็บครับ โอเคเก็บนี่ครับนี่นะ เป็นที่พักที่พักสุดท้ายก่อนถึงทะเลนี่คือทะเลนะครับทะเล ที่เราเคยมา ทอดแหแค่สี่ครั้งนะครับ ห้าสิบหกสิบโลได้มั้งปลานิล ตอนนี้แสลม เขาทำ กังหันลมเพื่อ เป็นกระแสไฟฟ้าดูครับ เอาไม่เครียดครับ มีกินครับ
ไม่แยกคนนึง บ่ไหลห้องห้องนั่นเลย
เซียนปลาว่าไง สนใจไหมครับเซียนปลาตรงไหนครับ
ตามสะพานไปมันจะมีซอยแยก โอ้ยคอกเดียวเห็นหรอมะ
อันนี้คือคนไทยไต้หวัน คนเอาดอนบ้านเดียวกันที่ อ่า
เอ้โลกไอ้เกษตรผลน่ะเขาก็แล้วแล้ว เพราะว่าเราก็พอจักเตยเนี่ยเสียเตยเก้าสิบล้านน่ะ
เดี๋ยวเสียเต้ยวะเสียต้อยเก้าสิบล้าน
อ๋อกะหัวแต่ว่าเป็นข่าว
เจ๊อ้อเจ๊อ้อเจ๊อ๋อเจ๊อ๋อ
แต่ว่าไม่อยู่โดนละไม่อยู่ในโดนแล้วเปิดตามข่าว
นี่เพื่อน บอ
เบียร์มึงกินเบียร์ ฮะ เบียร์เบิดเบียร์เบิดเบียร์เบิดไหม ไปซื้อได้ปะ โอ้ยเนี่ยงานของเห็นเยอะอยู่นี่ เออเดี๋ยวเบียร์นี่ เอาเอาน้ำแข็งมา
ไล่ ไล่ไต้หวัน
น้ำแข็งตักโรงงานหน่อยน้ำแข็งโรงงานนี่อยู่ แต่โรงงานไม่เอาสอบใส่ปะ เอาไว้สอบสอบสอบก็ได้ ฮะ สอบมาก็ได้ เอาอีดีดิ เอาเลยไอ้มาสอบก็มาสอบมาสิ
ดูธรรมชาติมาก ได้อะไรได้อะไร <laughs> ไอ้นี่สิ่งที่มาหาในสิ่งที่มาหา อืมนะ มะเขือแข็งมะเขือแข็ง โอ้วัวข้าม วัวข้ามคลองมาครับนี่ วัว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 ครับวัวล้วนๆไม่มีควายปนเลยครับวัวล้วนๆเลย อ้าวข้ามกลับอีก ยังไงเนี่ย ไปส่งเหล็กซะบ้างเหรอ ครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ